ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจของเขตปกครองตนเองทิเบตทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน เติบโตอย่างรวดเร็ว ด้วยนโยบายการขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับชาติ มีการดำเนินโครงการต่างๆ ที่ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจทิเบต ทั้งการช่วยเหลือเรื่องงบประมาณ และการสนับสนุนทางเทคนิค ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบสอง มีเจ้าหน้าที่และผู้เชี่ยวชาญ สิบ ชุด จำนวนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย คน ทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาเขตปกครองตนเองทิเบต และตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสอง รัฐบาลกลางให้งบประมาณสนับสนุนรวมกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนล้านหยวน หรือประมาณ แปดล้านหกแสนล้านบาท ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เส้นทางรถไฟเชื่อมระหว่างเมืองลาซาและยิงจี ความยาว สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร เปิดให้บริการ เดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา สนามบินนานาชาติลาซาเปิดใช้รันเวย์ที่สอง และปัจจุบันเขตปกครองตนเองทิเบต มีถนนความยาวรวมกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร ถนนแทบทุกสายเป็นถนนลาดยาง ด้วยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบการขนส่ง ทั้งถนนทางรถไฟและเครื่องบิน ทำให้มีนักท่องเที่ยวมาเยือนเขตปกครองตนเองทิเบตจำนวนมาก ชาวทิเบตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการทำงานในภาคการท่องเที่ยว และปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศมาเยือนเขตปกครองตนเองทิเบตกว่า ห้าสิบห้า ล้านคน